การแข่งขันเรียลิตี้ Farmer Love Safety ในวันนี้ ร่วมตามติดการเตรียมการในภารกิจที่หนึ่งของผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีม
การการสาธิตมีแน่นอน
แบ่งงานกันเลยดีกว่าใครถนัดทางไหนไปทางนั้นเลย
หนทางนับจากนี้ไป พวกเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง มาร่วมเชียร์และให้กำลังใจกับพวกเขากันครับ
เราจะสาธิตยังไงบ้าง
ถ้าท่านไม่ต้องการเป็นมะเร็งท่านมาอบรมกับเรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนกแลบางระจันกับการแข่งขันเรียลิตี้ Farmer Love Safety การแข่งขันถ่ายทอดความรู้เรื่องการใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกษตรกรตระหนักถึงการทำเกษตรกรรมอย่างถูกต้องและปลอดภัยและผลักดันการทำนาอย่างยั่งยืนด้วยนะครับ โดยมีผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งสองทีมครับจากจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ทั้งสองทีมได้รับมอบภารกิจที่หนึ่งกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาตามติดกันดูว่าภารกิจที่เขากำลังได้รับนั้นเขาจะมีวิธีการเตรียมตัวอย่างไรเขาจะแบ่งงานกันอย่างไรและจะเจอปัญหาอะไรกันบ้างเอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพาไปพบกับทีมแรกครับนั่นคือทีมจังหวัดสุพรรณบุรีไปกันเลยครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีกันแล้วนะครับมาดูกันสิว่าการเตรียมการในภารกิจที่หนึ่งของทีมสุพรรณบุรีจะเป็นอย่างไรกันบ้างและตอนนี้ทางทีมสุพรรณบุรีก็ได้มีการประชุมกันอยู่เลยนะครับ แต่เอ๊ะเขาประชุมอะไรกันเนี่ยดูเครียดๆเลยทีเดียว
ก็คือภารกิจที่เราจะจัดอบรมห้าสิบคนเนี่ย การกระจายความรู้เนี่ยผมก็จะเป็นคนก้าวนำ คนต่อไปก็คือคุณจำลองก็เรื่องการ ใช้ฉลากยาใช่ป่ะที่เราจะนำเสนอให้ให้เขาเข้าใจ
เกี่ยวเกี่ยวกับความรู้เรื่องเกี่ยวกับ ดูฉลากอะไรเนี่ยดูชื่อยาตามันวิธีเก็บรักษาอะไรพวกนี้ มันจะมีมีมีช่วงตอนหนึ่งที่เรา ดูยายังไงให้ให้ให้ ชื่อยาสามัญที่เราใช้อยู่ ใช้ยาให้ถูกกันให้ถูกกับโรคอะไรพวกนี้
คนต่อไปคือลำพึง
ค่ะได้ได้
เรื่องขบวนการพ่นยา
นุ่งหัวฉีด
คุณ อ่าไส้ชนก็คือสาธิตเลย
ผมสาธิต
สุริยาก็คือเป็นคน
อันนี้ชุดด้วยนะ
สรุป
เหรอ
สรุปก็ตามตามนี้นะ
ขอ ขอบพูดด้วยนะสาธิตอ่ะขอพูดบ้างอ่ะ
ได้ได้ได้ผมพูดด้วยดิ
ต้องพูดเลย
สาธิต
เขาให้ไปอธิบายเรื่องหัวฉีด ก็ ก็ลองไปทำดู แต่ การใช้หัวฉีดก็ก็เราก็ใช้อยู่แล้วเงี้ย ก็เหมือนว่าเขาก็เข้าใจง่ายขึ้นอันเนี้ย
หลังจากได้รับมอบหมายงานจากหัวหน้าทีมไปแล้วสมาชิกทั้งสี่ท่านก็ได้แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองอย่างขมักเขม้น โดยทีมสุพรรณบุรีก็เริ่มที่จะเคลียร์สถานที่กันก่อนเลยนะครับนำโดยหัวหน้าทีมเลยทีเดียว
จัดเตรียมสถานที่ครับเพื่อรองรับคนที่มา ประชุมแล้วก็รับฟังเราอธิบายคือเรา ประชุมเรื่องการใช้สารเคมี ตามที่ภารกิจที่หนึ่งที่เรานัดหมายมาครับได้ครับเคยคนมาดูงานทั้งสองร้อยห้าสิบคนยังนั่งหมดเลย ไม่เต็มพื้นที่เลย <laughs> จุดลงไม้เราห้าสิบคนใช่ไหมภารกิจที่หนึ่งเนี่ยก็คือก็จัดไม่มากคนบรรยายก็อาจจะพูดที่โต๊ะ อาจจะเพียก็มีบอร์ดมาตั้งแล้วก็ อาจจะยืนคุยกันบรรยายไปสอบถามกันนะครับใครไม่เข้าใจก็ มาพูดคุยกัน ก็เหมือนการแลกเปลี่ยนนะ แต่เราก็เน้นเน้นเรื่อง ไอ้เรื่องความรู้ที่จะถ่ายทอดให้เขาเข้าใจ
ในขณะที่หัวหน้าทีมและสมาชิกบางส่วนทำการจัดสถานที่อยู่นั้นคุณสุริยาก็แยกตัวออกมาเดินประชาสัมพันธ์กับชาวบ้านเช่นกัน
ครับวันนี้ผมก็เป็นตัวแทนของ ของกลุ่มสุพรรณบุรีนะครับก็ ก็คือ ผมได้ดูแลก็คือได้รับมอบหมายให้การดูแลภาพรวมของ ของเอ่อสมาชิกของทีมนะครับก็คือเดี๋ยวคือวันนี้ได้รับหน้าที่คือไปประชาสัมพันธ์ ให้กับบ้านใกล้เดินเคียงที่อยู่แถวนี้ก่อนนะครับเป็นขั้นต้นนะครับเพราะว่าจะได้ชักชวนให้เขาเข้ามารับรู้รับฟัง แล้วก็เรียกว่าง่ายๆคือมาร่วมกันออกทีวีแล้วก็ได้รับความรู้ด้วย ครับป้าสวัสดีครับ ครับจำผมได้ไหมเนี่ย ผมลูกนายยูนไง
โอ้ <chuckles>
<laughs> คือพอดีเนี่ยผมรับหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของกลุ่มเนี่ยกลุ่มเราก็จะทีมสุพรรณเนี่ยจะมีเนี่ยป้า อ่านี่นี่ลำพึงเออนี่คุณกำพลพี่จำลอง
เออ
เออท่านแต่ชนนี่ผม
เออ เออ
อ่า
<chuckles>
อ่าอันนี้อันนี้ก็จะเป็นทีมของอยุธยา
โอ้
ครับอันนี้ทีมสุพรรณกับอยุธยาเนี่ยเขาคือมีโครงการนะครับ คือโครงการที่ว่า แข่งขันกันถ่ายทอดความรู้ให้กับ เกษตรกรว่า ให้ใช้ เขาเรียกว่าสารเคมีอุปกรณ์พวกเครื่องพ่นยาอะไรต่างๆเนี่ยให้ถูกต้องและถูกวิธี
จ้ะ
นะครับก็วันนี้ก็เลยมาประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ป้าเข้าไปรับฟังด้วยนะครับ คือก็พยายามชี้ให้เห็นว่าเนี่ย จะให้เขามาฟังว่าบางอย่างที่สารเคมีหรืออะไรต่างๆที่เราเข้าใจกันเนี่ยมันมีหลายตัวที่ ร้านขายยาเขาจัดมาให้เนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าสารชนิดเดียวกันมีฤทธิ์คล้ายๆกันเนี่ยอาจจะมีผลกระทบต่อเขา
และนี่แหละครับจัดสถานที่เสร็จคุณจำลองกับคุณลำพึงก็ไม่รอช้างานนี้บุกมาที่ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรกันเลยทีเดียว
สวัสดีจ้า
วันนี้ลุงมีมีมีอะไรมีเอกสารที่จะมาแนะนำให้ ว่ามีการแข่งขัน ผู้นำเกษตรกรที่ใช้สารปลอด ปลอดสารยังไง
หนูอยู่ในนี้ด้วยเนี่ย
ใช้อยู่ในอยู่ในอยู่ในทีมของสุพรรณบุรี
ก็ใช้สารเคมีที่ปลอดภัย ว่าใช้ยังไงอะไรเงี้ย แนะนำเกษตรกรอันไหนสมควรใช้อันไหนไม่สมควรใช้ก็อย่างที่เคยทำอ่ะฝากไว้ด้วยนะ
จ้ะ เดี๋ยวบอกต่อๆกันไป
จ้ะ
แม่ทีมสุพรรณนี่เขาแบ่งงานกันทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่เอ๊ะ แล้วคุณสายชนชาวนาซุปตาเราหายไปไหนแล้วครับเนี่ย เอาอยู่นี่เองครับไม่ได้หายไปไหนกำลังคร่ำเคร่งอยู่กับอุปกรณ์อะไรสักอย่างนี่แหละครับ
กำลังเตรียมหาอุปกรณ์ใช้เป็นชุดป้องกันสารเคมีนะครับ ที่จะใช้ฉีด ซึ่งจะมีพวก อย่างน้อยมีถุงมือผ้า แล้วก็เป็นถุงมือยาง ป้องกันสารเคมี ซึ่งใส่ ส่วนแบบนี้ครับ ป้องกันสารเคมี หน้ากาก หน้ากากอนามัย ซึ่งจะมีส่วนที่ ด้านนอก ใช้ป้องกันฝุ่นเอจะป้องกันน้ำยาเป็นรอง ส่วนผงคาร์บอนข้างในใช้สำหรับดูดซับ สารเคมีอีกส่วนหนึ่ง การการสาธิตมีแน่นอนการสาธิต ต้องมีคนที่ว่ายืนเป็นหุ่นแน่นอนหนึ่งคนแล้วก็คนชี้อธิบายอีกคนหนึ่งแบบนี้แน่นอนและส่วนเรื่องที่ว่าจะใช้ โซ สอดทัศน์อื่นๆมาผสมผสานช่วยนะเดี๋ยวยังคุยกันอยู่ว่า จะมีหรือเปล่า
สำหรับการเตรียมการในภารกิจที่หนึ่งนี้ทีมสุพรรณบุรีก็ยังได้รับความช่วยเหลืออย่างดีจากทางเกษตรอำเภอดอนเจดีอีกด้วย
ก็ผมผมมีข้อสอบถามนิดนึงก็คือว่าเนี่ย เราจะสาธิตการใช้ เครื่องพ่นหรืออะไรต่างๆเนี่ย
สั้น
เราจะสาธิตยังไงบ้างเพราะว่าเราจะเอาข้างในอย่างเดียวหรือข้างนอกด้วย
ข้างในเหมือนโชว์
มันตรงกับประเด็นอ่าโชว์
โชว์แล้วก็สาธิตด้วยเอามาตั้งดูว่ามันเป็นยังไง
อ่า อ่า
แต่ว่าการฉีดข้างนอกเราก็บอกอีกทีปฏิบัติเอามาโชว์ข้างนอกว่าใส่ชุดยังไงบ้างแต่ต้องมาฉีดข้างนอกแต่ข้างในเหมือนใส่ให้เขาดู
ลักษณะให้เขาเห็นเลยจ้ะ ปฏิบัติอะเราต้องมาชี้ในแปลง อ่า อ่าในแปลง
ผ่านไปครึ่งทางกับการเตรียมการในภารกิจที่หนึ่งของทีมสุพรรณบุรีก็ได้เห็นความร่วมมือร่วมใจกันของชาวนาเลือดสุพรรณกันไปแล้วนะครับหนทางข้างหน้าพวกเขาจะเจอกับอะไรบ้างต้องติดตามให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราตามติด ภารกิจที่หนึ่งจากทีมจังหวัดสุพรรณบุรีไปแล้วนะครับโอ้โหทีมจังหวัดสุพรรณบุรีนั้นมีการเตรียมตัวที่เป็นระบบ และมีการแบ่งงานที่ชัดเจน ซึ่งถือได้ว่าเดินมาถูกทางแล้วนะครับเอาละครับในเมื่อทีมจังหวัดสุพรรณบุรีเขาชัดเจนขนาดนี้แล้วทีมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเนี่ยช่วงหน้าเราจะไปติดตามกันนะครับแต่ช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ